Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังเรื่องเล่าจากภาพกับแจงที่คำพรค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึง 3 เทคนิคในการจบปัญหาทุกความสัมพันธ์นะคะ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันเลยค่ะ คือความจริงใจ ความจริงใจหมายถึงการแสดงออกถึงความคิดความรู้สึกของตัวเราจริงๆค่ะ ว่าเราต้องการหรือว่าไม่ต้องการอะไรกันแน่ เราคิดเห็นหรือรู้สึกอะไรอยู่ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราน้อยใจเพื่อนโกรธเพื่อนที่เพื่อนไม่ช่วยงานกลุ่ม หรือว่าเพื่อนไม่ชวนเราไปเที่ยวเนี่ย แล้วพอเพื่อนถามเราก็ตอบไปว่า ไม่เป็นไรแกเราเข้าใจ เราโอเค เราไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก ไม่ต้องคิดมากนะ ทั้งที่จริงตอนนั้นเราน้อยใจหรือโกรธอยู่ มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่จริงใจแล้วก็ไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกของเราไปถึงเขาอะค่ะ พอเป็นแบบนั้นเนี่ย เพื่อนก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรหรือรู้สึกอะไรอยู่ ก็จะเกิดความรู้สึกอึดอัดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ ต่อให้เพื่อนเขาจะไม่รู้ด้วยนะคะ ความอึดอัดนี้บางทีเขาอาจจะเชื่อว่าเราไม่ได้อะไรจริงๆ แล้วเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ในใจลึกๆเรากลับน้อยใจอยู่เหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้จริงใจออกไปว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ แล้วเราก็คิดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะว่าเนี่ยทำไมเพื่อนไม่รู้หรอว่าเราน้อยใจนะ ควรจะมาง้อสิ นี่มันเป็นเรื่องปกตินะที่เขาควรจะรู้มันชัดเจนแล้วไม่ใช่หรอว่าการไปเที่ยวโดยไม่ชวนเราไปด้วยเนี่ย ไปเที่ยวกันเกือบทั้งกลุ่มเลยยกเว้นเรามันต้องน้อยใจสิ แต่คือบางอย่างที่เราคิดว่าเขาควรจะรู้อะค่ะ ถ้าเราไม่สื่อสารเขาก็อาจจะไม่รู้นะคะ เพราะว่าบรรทัดฐานหรือว่าประสบการณ์ที่แต่ละคนได้เจอมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าหัวเป็นของสูง เขาสามารถเล่นหัวกันได้ไม่ผิดใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคนไทยที่แบบมาแตะหัวกันทั้งที่ไม่สนิทหรือว่าอายุน้อยกว่าเงี้ยก็อาจจะดูหยาบคายได้นะคะ หรือว่าการใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านสำหรับชาวต่างชาติก็อาจจะเฉยๆ แต่สำหรับคนไทยก็จะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่สุภาพนะคะ แล้วก็อาจจะสกปรกได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ความจริงใจออกไปเนี่ย นอกจากจะช่วยให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความรู้สึกเราจริงๆ ก็ยังช่วยให้ตัวเราเนี่ยชัดเจนและรู้สึกดีกับความสัมพันธ์ได้มากขึ้นค่ะเพราะไม่อย่างนั้นต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะดูเหมือนไม่มีปัญหา แต่ข้างในลึกๆของเราอะค่ะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกสนิทใจหรือเชื่อใจกับเพื่อนได้เลย เพราะถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ เราจะนึกภาพออกเลยค่ะว่าเราจะกลายเป็นคนที่รู้สึกแบบเหมือนจะมีเพื่อนเยอะแยะนะ แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆเลยสักคน ไม่ได้มีใครที่พร้อมจะอยู่ข้างเรา ไม่ได้มีใครที่เราจะไว้ใจได้จริงๆ นั่นก็เพราะว่าเราเองอะก็ไม่เคยบอกความรู้สึกจริงๆของเราไปให้เพื่อนได้รู้เลย ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมีคนมาถามเราแล้วเราก็บอกว่ากับเพื่อนคนนี้หรอ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่ แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนมันก็ไม่เคยรู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปถามเพื่อนคนนั้น กับแจ้งเหรอ เอ้ยดีมากเลยนะ เราสนิทกันมากเลย เราชอบมากเลย เวลาคุยแล้วมันถูกคอ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ไม่ได้เท่ากัน ไม่ได้ ไม่ได้จริงอะค่ะ เพราะตัวเราเองก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกจริงๆออกไป คือบางคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่า อ้าว แล้วมันสามารถพูดตรงๆแบบนี้ได้เลยเหรอ ถ้าเราคิดอะไรอยู่เราน้อยใจแก เราโกรธแก เราก็บอกได้เหรอ มันจะตรงเกินไปหรือเปล่า มันจะเหมาะไหม มันทะเลาะกันหรือเปล่า คืออันนี้ก็ต้องมาดูค่ะว่าเราบอกด้วยรูปแบบไหน เพราะความจริงใจอะค่ะ มันก็เหมือนกันกับเงินค่ะ เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่านะคะ ใครๆก็อยากได้ แม้แต่ตัวเราเองก็ยังอยากได้เลยจริงไหมคะ แต่ถ้าใครสักคนมาเขวี้ยงเงินใส่หน้าเราอะค่ะ เอาเงินมาฟาดหัวอย่างเงี้ย เราก็คงไม่ได้รู้สึกโอเคเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรา หรือเขามายื่นเงินให้แบบสุภาพแล้วก็รับเงินไว้ด้วยนะ นี่เราอยากให้เงินแกนะ เรารู้สึกชอบแกมากเลย เราเอ็นดูเราอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ มันก็จะรู้สึกว่ารู้สึกดีกว่ากันเนาะ ยินดีที่จะรับได้มากขึ้น ความจริงใจของเราเองก็เหมือนกันค่ะ เราก็สามารถสื่อสารได้ค่ะ แต่สื่อสารด้วยวิธีที่อ่อนโยน นุ่มนวล แล้วก็สุภาพนั่นเองค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะ ก็คือความรับผิดชอบ ซึ่ง3เทคนิคเนี้นะคะ จะใช้คู่กัน รับผิดชอบในที่นี้หมายถึงการลงมือทำสิ่งต่างๆ อย่างเต็มที่เต็มกำลังสุดความสามารถ ยอมรับผิดและชอบในผลของการกระทำนั้นๆค่ะ ซึ่งจริงๆความรับผิดชอบเนี่ยก็อาจจะมาในบางกรณีที่รับผิดชอบโดยการไม่ลงมือทำก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราทะเลาะกับเพื่อนอย่างที่ยกมานะคะ ว่าน้อยใจกันอยู่ เราก็เลือกรับผิดชอบโดยการโทรไปคุยเลยแกตอนนั้นที่แกถามอะจริงๆแล้วเราน้อยใจกันนะอะไรแบบนี้ค่ะ ส่งข้อความไปก็ได้ ไปคุยกันตัวๆก็ได้ แล้วเราก็รอดูผลของมันว่าเพื่อนจะรับได้ไหม เพื่อนจะโอเคไหม ซึ่งถ้าเพื่อนโอเค เราก็ยินดีรับชอบนะคะ แต่ถ้าเพื่อนไม่โอเค เราก็ต้องยินดีรับผิดนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าในกระบวนการแสดงความจริงใจนะคะ เราก็ต้องแสดงอย่างอ่อนโยนและนุ่มนวลที่สุดแล้วเนาะ ถ้าเขารับได้มันก็เรื่องที่ดีค่ะ แต่ถ้าเขารับไม่ได้เราก็ต้องยอมรับอะค่ะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใจใครได้ ไม่สามารถบังคับให้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ ถ้าเราเลือกรับผิดชอบโดยการไม่ลงมือทำ อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องรับผลของมันค่ะว่าเราเลือกที่จะไม่พูดนะ แต่แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ก็จะเป็นเหมือนที่ได้กล่าวไป คืออาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกไม่สบายใจกับเพื่อนคนนี้เท่าเดิม จากที่เคยสนิทใจกันสนิทมากๆ กล้าบอกใครว่าคนนี้เพื่อนซีเลย แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบ อ๋อ ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นน่ะ หรือว่าไม่ได้สบายใจแล้ว ไม่กล้าปรึกษา มีปัญหาก็ไม่กล้าบอก มีอะไรก็ไม่กล้าชวนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปนะคะ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ลงมือทำอะไร เราก็ต้องรับผิดชอบกับตัวเลือกที่เราเลือกทำด้วยค่ะ ว่าเราจะไม่บอก เราก็ต้องรับผลแบบนี้ คือบางทีเพื่อนก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรค่ะ แต่เราอะจะรู้สึกในใจแน่นอนค่ะเทคนิคที่3 คือการก้าวเข้าไปอยู่ในโลกของเขาค่ะ ถ้าเอาภาษาง่ายๆ ก็คือใจเขาใจเรานั่นเองค่ะ คือพยายามมองนะคะว่าเขาคิดหรือรู้สึกอะไรอยู่ถึงได้ทำสิ่งนี้ เขาต้องมีเหตุผลเบื้องหลังความคิดหรือว่าการกระทำนั้นๆ อย่างทำไมเพื่อนถึงไม่ชวนเราไปนะ เราอาจจะมาลองคิดว่า อ๋อ บางทีเพื่อนเขาจากที่เรารู้จักมานานน่ะก็อาจจะคิดว่าเรายุ่งอยู่หรือเปล่าเพราะช่วงนี้เราก็มีแต่บอกในแชทว่าแกเราง่วงเราเหนื่อยเราเพลียเรางานเยอะปานนี้ต้องส่งงานนู้นต้องฟรีซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเขาอาจจะคิดว่าไม่อยากชวนมันไปเที่ยวเพราะเห็นมันยุ่งๆอยู่กลัวมันเหนื่อยน่าจะปล่อยให้มันได้พักนะหรือมันเพิ่งคบกับแฟนอย่างเงี้ยควรปล่อยให้มันได้สวีทกับแฟนไม่ควรเอามันออกมาอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะหวังดีกับเราในแง่นั้นก็ได้ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยค่ะถ้าเราไม่ได้ลองมองในมุมของเขาพอแบบแรกที่เราโกรธที่เราน้อยใจเนี่ยเราก็อยู่แต่ในโลกของเราใช่ไหมคะเรามองในมุมของเราอย่างเดียวถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วจริงๆเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคือเราก็ควรต้องย้อนกลับไปเทคนิคที่2ก็คือรับผิดชอบโดยการเข้าไปคุยกับเขานั่นเองค่ะเทคนิคที่3เนี้ยอย่างน้อยการปรับลองมองในเหตุผลของคนอื่นบ้างเนี่ยมันทำให้เราใจเย็นขึ้นค่ะทำให้เรามีสติว่ามันก็คงมีเหตุผลที่เขาทำแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะตัดสินแล้วก็หงุดหงิดหรือน้อยใจหรือโกรธไปเลยไงคะมันจะทำให้เรามีสติได้มากขึ้นเข้าใจสถานการณ์ตรงหน้าได้ชัดขึ้นนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปรับผิดชอบนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะบางทีเนี่ยพอเรารับผิดชอบโดยการ action ว่าเราไปคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเหตุผลว่าที่เขาไม่ชวนเพราะเขาลืมสมมติเขาลืมมันอาจจะเป็นเหตุผลที่เรารับไม่ได้นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็น้อยใจเราก็โกรธนะคะแต่เราก็ต้องเลือกรับผิดชอบนะคะในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะรับไว้ว่าเราจะมีความสุขให้มากที่สุดกับเหตุการณ์นี้หรืออย่างน้อยที่สุดก็ทุกข์น้อยลงอะค่ะเราก็จะมองว่าเขาลืมเป็นไปได้ไหมคือเราก็เคยลืมหรือเปล่าเราเคยลืมเหตุการณ์สำคัญไหมเราเคยไปเที่ยวแล้วลืมชวนเพื่อนคนอื่นบ้างหรือเปล่าเราเคยทำอะไรเหตุการณ์ที่แบบ พ่อแม่บอกให้เราทำนู่นทำนี่ให้โทรกลับเวลาออกไปเที่ยวแล้วกลับถึงห้องหรือยังให้โทรเตือนด้วยเราก็เคยลืมแบบนี้ไหม ถ้าเราเองก็เคย เราก็อาจจะมองได้ว่า เขาก็อาจจะเคยได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่สำคัญนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกค่ะพ่อกับแม่เนี่ยเราก็ไม่ได้มองว่าพ่อแม่ไม่สำคัญแต่บางครั้งท่านบอกอะไรเราก็ลืมได้บ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาลืมชวนเราก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่สำคัญเขาก็แค่ลืมซึ่งมันก็หมายความว่าลืมจริงๆนะคะไม่ได้มีความหมายอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองรับผิดชอบมันมากขึ้นค่ะอ๋อแล้วก็บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าเราลองทักไปคุยแล้วเขาไม่คุยด้วยหรือเขาไม่ตอบอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่างอนกันกับแฟนกับเพื่อนอยู่เนาะอันนี้เราก็ต้องลองมองในมุมของเขาแบบที่ไม่จำเป็นต้องไปคุยอะค่ะว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างหรือถ้าเต็มที่เราสามารถบอกเขาได้ฝ่ายเดียวอาจจะส่งข้อความไปส่งจดหมายไปนะคะเขาอ่านแล้วจะไม่ตอบเราก็ต้องเลือกรับผิดชอบความสัมพันธ์นั้นนั่นเองค่ะว่าเราคิดว่าแกอาจจะมีเหตุผลนี้ในการทำเรื่องนี้นะจริงๆแกก็รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมเรารู้สึกแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ลองสื่อสารดูนะคะนอกจากนี้นะคะแจงยังได้ไปลองดู ไลฟ์ EQ Club นะคะชื่อ Powerful Power You เทคนิคยกระดับใจให้มีพลังไปทั้งชีวิตซึ่งได้นิมนต์พระอาจารย์สัจจาธิโกมาเป็นแขกรับเชิญท่านก็ได้พูดคำหนึ่งจริงๆพูดประโยคที่แบบโดนใจมากค่ะว่าโกรธไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงก็ไม่จำเป็นต้องโกรธก็ได้คำนี้ค่ะมันสะท้อนมากๆเลยว่าอ๋อเวลาที่เราแบบโกรธหรือน้อยใจใครเนี่ย เวลาต้องแก้ปัญหาหรือต้องคุยกับเขาอะค่ะบางที อารมณ์พวกนี้มันก็ไม่ได้ช่วยให้ปัญหาเปลี่ยนแปลงไปเหมือนถ้าเราจะดีลกับเขาเราก็แค่คุยอย่างที่เราควรจะต้องคุยถามในสิ่งที่เราควรจะต้องถามโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีอารมณ์พวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้อะต่อให้ไม่มีอารมณ์โกรธหรือน้อยใจเนี่ยยังไงมันก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมอยู่ดีเผลอๆอารมณ์พวกนี้กลับทำให้เราแก้ปัญหาได้ยากขึ้นไปอีกแต่บางทีมันก็อดไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็โกรธอยู่อย่างนั้นแหละมันก็น้อยใจอะก็มันรู้สึกอะอย่างน้อยที่สุดพอเราได้ถามตัวเองได้คุยกับตัวเองกับประโยคนี้ค่ะมันก็ทำให้เราได้สติขึ้นมาค่ะได้ถามตัวเองมากขึ้นว่าเราสามารถหายโกรธตอนนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็รับรู้นะว่าตอนนี้โกรธอยู่เราจะไม่เอาความโกรธหรืออารมณ์ความรู้สึกเนี้ยไปทำร้ายคนอื่นนะจะไม่เอาอารมณ์เนี้ยไปคุยกับเพื่อนให้มันหมองลงไปอีกเราอาจจะเว้นระยะก่อนรอให้เราปรับใจตัวเองได้ให้รู้สึกว่าเรามีสติแล้วเราพร้อมคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆเราพร้อมไปรับฟังเขาพร้อมเข้าไปอยู่ในโลกของเขาพร้อมรับผิดชอบแล้วก็พร้อมจริงใจก็ค่อยไปคุยนอกจากนี้นะคะท่านยังได้พูดถึงเรื่องอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะเพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็มีกิเลสในตัวเองเนาะเพราะท่านก็เป็นพระท่านก็เทศเรื่องนี้นะคะคือมันก็จริงค่ะก็ทำให้เราได้ย้อนสะท้อนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตของตัวเองอีกแล้วว่าเราเคยมีเคสที่รักกับเพื่อนมากๆแต่สุดท้ายก็มาทะเลาะกันแล้วก็กลายเป็นไม่ชอบกันไปเลยหรือเคยมีเคสที่คนนี้ไม่ชอบหน้าเรามากๆแต่ปัจจุบันเนี้ยก็กลายเป็นสนิทกันแล้วเขาก็แบบรักเรามากแบบเจอหน้ากันก็บอกรักเราตลอดเลยหรือเพื่อนที่ตอนแรกก็โอเคด้วยนะสักพักก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วปัจจุบันเนี้ยพอเราดีลกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยแบบพยายามคุยด้วยความสื่อสารด้วยความจริงใจแล้วรับผิดชอบอะค่ะเขาก็เปิดใจให้เราอีกครั้งนึงและครั้งนี้มันรู้สึกว่ามันสนิทใจกว่าเดิมกลายเป็นรักกันมากขึ้นอีกอย่างเงี้ยก็มีค่ะก็เลยทำให้เราคิดได้ว่าอารมณ์ของมนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าที่คิดอีกนะคะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราโกรธหรือน้อยใจอะไรใครอะค่ะมันสามารถเปลี่ยนได้นะคะถ้าเราเลือกที่จะปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ใช่เลือกที่จะยึดว่าเราจะต้องโกรธต้องน้อยใจเขาอย่างนี้เรื่อยๆเหมือนกับความสัมพันธ์อันนี้อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะคะก็เลยแบบนึกย้อนถึงเหตุการณ์นี้แล้วมันปรับได้ค่ะว่าเราก็เคยน้อยใจเพื่อนคนนั้นแต่พอเราเปิดใจกลับมาคุยกันใหม่จริงใจกันใหม่มันก็ได้นะมันก็หายโกรธหายงอนก็กลายเป็นรักกันดีเหมือนเดิมได้แล้วทำไมกับคนอื่นหรือกับเคสอื่นเราถึงจะปล่อยให้อารมณ์โกรธอารมณ์น้อยใจนี้หายไปไม่ได้ล่ะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะคะถ้าทุกคนได้ฟังเทคนิคนี้เนาะแล้วอาจจะมีบางคนที่มีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันนะคะหรือตัวอย่างประสบการณ์ที่คิดว่าน่าจะใกล้ตัวทุกคนที่สุดคือกับสมาชิกในบ้านนั่นเองค่ะว่าบางครั้งมันก็มีเนาะที่เราน้อยใจคุณพ่อคุณแม่หรือว่าโกรธกับพี่สาวน้องชายแต่พอมันผ่านไปอะค่ะมันก็แค่ผ่านไปค่ะเราก็กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ ค่ะก็ขอทวนเทคนิคก่อนที่เราจะจากกันนะคะวิธีจบปัญหาในทุกๆความสัมพันธ์คือ 1. จริงใจค่ะ 2. รับผิดชอบและ 3. เข้าไปอยู่ในโลกของเขานั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ